โอ้ยหม่องนี้หลายแฮงครับ เบิ่งครับ หวานหวานเนาะครับนี่เพราะว่ามันสุกเต็มที่แล้วครับ สุกเหลืองเต็มที่แล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนครับผมวันนี้ มาเบิ่งเห็ดครับ แต่ว่าพอดีย่างมาพ้อหมากใหม่ครับหมากยูตอน หมากเหลืองเนาะครับเนาะ ย่างเข้ามาในป่ามาพ้อครับ มาพ้ออยู่จุ่มหนึ่งสิพา พ่อแม่พี่น้องมาเก็บเนาะครับเนาะมันสุกแห้งแล้วครับ เบิ่งครับนี่ครับ นี่คือหมากเหลืองเนาะครับเนาะ เนาะครับ หมากยูตรอนครับหมากเหลือง นี่ผมว่าเก็บได้แล้วครับถุงหนึ่งครับเนี่ย พอดีย่างเข้ามาในป่ามาพ้อ มาเบิ่งเห็ดเนาะครับเนาะแต่พอดีมาพ้อหมากยูตรอน หมากเหลืองเบิ่งครับ ตกมันสุกแห้งแล้วครับนี่ครับ สุกแห้งแล้วเนาะ เบิ่งครับนี่ครับ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ครับเบิ่ง สุก หวานแห้งแล้วครับเนี่ยเบิ่ง อยู่ตามป่าสิเนาะครับ พอดีย่างลงมาเบิ่งเห็ดมาพ้อก็เลย แวะมาเก็บ ได้อยู่ประมาณกิโลนึงแหละมั้งครับเบิ่งครับเต็มเลยนะครับในผืนเนี่ยนี่ เบิ่งครับ ในผืน เบิ่งครับ นี่ครับ มันอยู่ใต้จังสีนะครับใต้พุ่มหญ้า อุ้ยตรงนี้ หลายคักเลย <laughs> เอาได้กี่โลแล้วทางนู้น อ๋อ <laughs> ก็ลงป่าบ่ โอ้ยหม่องนี้หลายแห่งครับ เบิ่งครับ หวานหวานเนาะครับนี่เพราะว่ามันสุกเต็มที่แล้วครับ สุกเหลืองเต็มที่แล้ว บ่ได้เก็บไปขายหรอกครับนี่เก็บไปเฮ็ดแยมครับเก็บไปกิน พอดีมาพ้อเนาะครับ โอ้ยเบิ่งครับ <laughs> เต็มเลย พี่น้อง เต็มเลยครับเต็มเลย ปลาดูปลาครับปลามันสิเป็นปลาหกๆจังซี่ มันสิเกิดไต่ห่มใหม่เนาะครับเนาะ มากนี่ นี่ครับ ได้แล้วกิโลหนึ่งครับ100กว่า130โคนก็ ตีเป็นเงิน ไทยก็ประมาณ300ประมาณ300เนาะครับเนาะเก็บแป๊บเดียว ได้เงิน300เงินอยู่ในป่าครับอยู่นี่หาง่าย ถ้าขยันเนี่ย ดูครับ มีเห็ดน้ำเนาะเห็ด นี่ครับ อุ้ยหกแหง ยันงู นี่ครับมีหมากบลูเบอร์รี่นะครับเบิ่งครับพี่น้อง หมากบลูเบอร์รี่ สุกมากแล้วครับเนี่ยดูมันตกลงไปในพื้นแล้วเนาะครับดู ในใต้หญ้าแล้วครับ สุกหวานเจี๊ยบเลยนะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ย ครับ เนี่ยครับ เนี่ย ข้างถนนครับเบิ้งครับนี่ข้างทาง นี่ครับ ข้างถนน พอดีเดินมาดูเห็ดเนาะครับเนาะมาเจอพอดีก็เลย เก็บเอาสักนิดหน่อยเนาะได้โล2 โลไปทำแยมกิน กินกับขนมปังเนาะครับ อร่อยครับ นี่ครับ อยู่ ใต้พุ่มหญ้า นะครับ อยู่ในป่าหญ้าเนาะครับเนาะ โอ้ ดูครับ ดูครับนี่บลูเบอร์รี่ครับ นี่บลูเบอร์รี่กำลังโตนะครับ นี่ครับดูบลูเบอร์รี่ มีไหมทางโน้น เบิ่งครับพี่น้องข้างทางกันยังเกิด เบิ่งครับ ข้างทางกันยังมีให้เก็บนะครับ เห็นปะ โคตรสุดยอดเลยนะครับ นี่ครับ ครับผมได้แล้วครับ1 โล ถ้ามักก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย